สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้กลับมาพบกันด้วยฉากอันวิจิตรพิสดารมาก เพราะเราอยู่นอกโลกนะครับ นี่คือดาว M78 ดาวอุลตรา พี่โอกำลังจะขอคุยเรื่องอุลตร้าแมนไทกะ นี่ อันนี้เป็น handbill หรือเป็นใบปิดโฆษณาที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ตอนที่ไปเที่ยวโอซาก้าหรือโตเกียวจำไม่ได้แล้วอ๋อโตเกียว ฮิราชิบายะอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ละ AKB เนี่ย ที่นั่นเขาจะมีโมเดลมี figure ของอุลตร้าแมนขายเป็นอยู่ในตึกใหญ่ๆนะครับ แล้วก็พี่โอไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าจก handbill อันนี้มาหลายแผ่นเหมือนกัน ก็ตั้งใจว่าจะเอามาฝากน้องๆ เพื่อนๆ แฟนๆ พี่ๆ แฟนคลับของอุลตร้าแมนแล้วก็เป็นแฟนคลับของพี่โอด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะขอรับก็สามารถติดต่อพี่โอได้ทางแชทได้เลย facebook.com/nitithepok นะครับ คลิปนี้ youtube.com/ok นิติเทพจะขอคุยเรื่องอุลตร้าแมนไทกะ The Movies เรื่องนี้ spoil ไปก็คงจะไม่เกิดปัญหาอะไร เพราะพวกเรารู้กันอยู่แล้วจาก อะไรนะจากคลิปวิดีโอของ Dex Club ในช่อง YouTube ของ Dex นะครับ ที่เขาเอา ซีรีส์โทรทัศน์มาลงเป็นตอนๆทุกวันที่เป็นเสียงซาวด์แทร็กภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ทุกสัปดาห์ที่เป็นเสียงภาษาไทยหลังจากที่ได้ออกโทรทัศน์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ลง YouTube ต่อแล้วจากนั้นก็เอาอุลตร้าแมนไทกะมาฉาย เพิ่งจะฉายเข้าในเมืองไทยไปเมื่อวันอังคารที่ 13 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานี้เองครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องคือจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ที่เราดูทีวีมาตลอดแล้วก็จะมาหนังใหญ่ปิดท้ายนะครับ ก็คือเป็นการรวมพลชาวอุลตร้าทั้งหลายที่เป็นรุ่นใหม่ New Generation นี่แหละ แต่ว่ารุ่นเก่าๆอย่างเราก็มีนะครับ คืออุลตร้าแมนทาโร่ซึ่งเป็นพ่อของไทกะ ก็จะมาร่วมวง ตะลุมบอลในครั้งนี้ด้วย เรื่องก็เกิดขึ้นอย่างที่เรารับรู้กันอยู่แล้วว่าทาโร่กับโทเรเกียเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกัน อุลตร้านี่เป็นชนเผ่าที่อยู่ท่ามกลางแสงสว่างนะครับ เหมือนอย่างพี่โอนี่ครับ แล้วก็ส่วนโลกนี้ไม่ใช่โลกนี้จักรวาลนี้ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนๆหรือว่าตามหลักธรรมะที่เขาบอกว่าอุลตร้าแมนได้รับอิทธิพลจากพระพุทธเจ้ามานะครับ ก็ จะมีการสอนธรรมะในเรื่องนี้ด้วยว่าคนที่อยู่ทางแสงสว่างหรือว่าทางอย่างทางพระก็แบบว่าอยู่ในสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในดินแดนชั้นสูง แล้วก็จะมีตรงข้ามก็คือดินแดนชั้นต่ำก็เป็นพวกนรกพวกอเวจีพวกสัตว์ประหลาดพวกมนุษย์ต่างดาวฝ่ายต่ำส่วนมนุษย์นี่จะอยู่ตรงกลาง มนุษย์มีทั้งดีทั้งชั่วปะปนในตัวคนเดียวกัน หมายความว่ามนุษย์มีทั้งแสงสว่างและมนุษย์ก็มีทั้งความมืด เพราะฉะนั้นดินแดนโลกมนุษย์เนี่ยจึงเป็นที่หมายปอง และเป็นที่ห่วงใยของชาวแสงสว่าง แสงสว่างก็ตั้งใจจะปกป้องโลกมนุษย์ ส่วนไอ้ความมืดก็ตั้งใจที่จะกลืนกินคนบนโลกมนุษย์ หมายความว่าใครๆก็จะเห็นโลกมนุษย์เป็น แหล่งที่น่าจับตามองทางฝ่ายนี้ฝ่ายดีก็อยากจะปกป้องทางฝ่ายร้ายก็อยากจะทำลายเราเลยเต็มไปด้วยมนุษย์ต่างดาวเต็มไปด้วยอุลตร้าแมนเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดในโลกของเรานี้นะครับถ้าดูในเรื่องนี้จริงๆถ้าเทียบกับคนที่ดูหนังฝรั่งมันก็จะเทียบได้เหมือนกับ Men in Black ที่เราจะมี ชาวดาวอื่นเนี่ยปะปนอยู่ในพวกเรามากมายไม่รู้จัก นับไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับบางคนก็ปรากฏตัวชัดเจนบางคนก็ไม่ปรากฏตัวให้รู้ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวและชาวอุลตราก็มาปกป้องมนุษย์เรา รุ่นสู่รุ่นเต็มไปหมดแล้วและในขณะนี้หลังจากที่แพ้คดีความนะครับสมโพแสงเดือนฉายหรือชัยโยภาพยนตร์ของประเทศไทยแพ้คดีให้กับบริษัทซิบุรายาของญี่ปุ่นทำให้อุลตร้าแมนลิขสิทธิ์อุลตร้าแมนทั้งหมดไม่ว่าจะจัดจำหน่ายในประเทศนอกประเทศประเทศไหนประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นหรือทั่วโลกตกเป็นของซิบุรายาทั้งหมด ทำให้ทางค่ายนี้ออกเปิดตัวอุลตร้าแมนได้ทั่วโลกและครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พี่โอได้ดูอุลตร้าแมนในโรงภาพยนตร์นับตั้งแต่หนุมานพบ7ยอดมนุษย์นะครับนาน 30-40 ปีมาแล้วที่ไม่เคยเห็นใน โรงภาพยนตร์มาก่อนเลยจะบอกให้ว่าความรู้สึกที่ได้ดูนั้นมันตื่นตาตื่นใจแบบว่าโอ้โหได้เห็นอุลตร้าแมนเต็มตัวคืออุลตร้าแมนที่เราดูในจอทีวีมันก็ตัวใหญ่แล้วนะตัวใหญ่กว่าตึก แต่ว่ามาดูในจอภาพยนตร์นี่มันใหญ่มากมันใหญ่สุดๆแล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรอุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาดสู้กันจะสู้กันที่ตามป่าตามเขาในทะเลไม่ได้ต้องมาสู้กันในเมืองทุกครั้งและคนก็หนีออกจากตึกต่างๆได้ทันเวลาทุกครั้งไม่มีใครตายเลยทั้งที่ตึกถล่มเป็นร้อยๆตึกในการสู้แต่ละครั้งนะครับครั้งนี้ไม่ใช่สู้แค่ตัวเดียวไม่ใช่สู้แค่อุลตร้าแมนกับสัตว์ประหลาด คู่เดียวแต่ว่าอุลตร้าแมนในรุ่นหลังเนี่ยมากันประมาณ 8-9 ตัวรวมตัวกันและก็สู้กับสัตว์ประหลาดเกือบ10ตัวฝ่ายกองทัพแต่ละฝ่ายอย่างละ10นะครับแล้วก็สู้กันตะลุมบอลกันจนเมืองพังราบไปทั้งหมดโดยที่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะครับแปลกประหลาดมากตึกถล่มตลอดแต่อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของอุลตร้าแมนที่เรายอมรับได้เพราะว่าเราติดมาตั้งแต่เด็กแล้วถ้าสู้แล้วตึกไม่พัง ก็ไม่ใช่หนังอุลตร้าแมนนะครับเราไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคือเวลาสู้ผลักกันไปในทีเนี่ยแทนที่จะเบี่ยงตัว ไม่ให้โดนตึกไม่ให้โดน ทรัพย์สินที่มีค่ากับพยายามหงายหลังไปชนตึกเต็มๆทุกครั้ง ก็ ต้องสร้างใหม่กันทุกตอนนะครับแล้วก็ออกอากาศสัปดาห์เดียวก็สามารถ สัปดาห์ต่อมาเราก็จะเห็นตึก ครบถ้วนไม่มีตึกไหนถล่มคือญี่ปุ่นสามารถสร้างเมืองได้เร็วมากภายใน1สัปดาห์ก็สร้างเมืองได้เหมือนเดิมแล้วทั้งประเทศนะครับอันนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดของอุลตร้าแมนที่เรายอมรับได้เราไม่หักคะแนนส่วนนี้โดยเด็ดขาด พี่โอ จะขอพูดถึง อุลตร้าแมนไทกะความรู้สึกที่ได้รับแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาไม่นานมาเนี้ยเราได้ดู Mask Rider Kamen Rider นะครับเปรียบเทียบกัน Kamen Rider มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่า มีเรื่องราวที่สนุกกว่ามีความผูกพันของตัวละคร มีสิ่งต่างๆที่ทำให้เราอินทำให้เราซึ้งแต่เรื่องอุลตร้าแมนไทกะเนี่ย พี่โออยากบอกว่าเราเคยดูหนังอุลตร้าแมนหรืออ่าน comic อ่านการ์ตูนแอนิเมชันอุลตร้าแอนิเมะอุลตร้าแมนมามากแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องราวของตอนนี้มันไม่ซับซ้อนเลยถ้าจะพูดให้ฟังง่ายๆก็คืออุลตร้าแมน เรื่องนี้นะครับอุลตร้าแมนไทกะ The Movie เนี่ยมันก็แค่ ย้อนอดีตว่าทาโร่กับโทเรเกียเป็นเพื่อนกันแล้วโทเรเกียไปเข้าด้านมืดแล้วก็พยายามเขาเพื่อนกันเนี่ยเขาพยายามชักชวนทาโร่ให้เข้าสู่ด้านมืดไปด้วยแต่ทาโร่ไม่ยอมเข้าเกิดการสู้กันมีการผนึกกำลังของฝ่าย ฝ่ายความมืดไว้แล้วก็เอาอุลตร้าแมนทั้งหลายในรุ่นใหม่มาผนึกแล้วสุดท้ายก็ไอ้โทเรเกียกับสัตว์ประหลาดเทพกริมโดหรืออะไรเนี่ย ก็กำลังจะใกล้ คือ พยายามจะ ปล่อยพลังสัตว์ประหลาดพลังในด้านมืดเอามาปล่อยที่โลกนี้ทำเกือบจะสำเร็จแล้วและในที่สุดบรรดาอุลตร้าแมนต่างๆก็ลงมาช่วยกันแล้วไอเนี่ยมันเก็บสัตว์ประหลาดไว้จำนวนมากมันก็ปล่อยออกมาสู้กันมันก็แค่นี้เองสู้กันสู้กันแล้วในที่สุดเรื่องราวก็จบลงอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวก็สู้ชนะทาโร่โดน ไอ้โทเรเกียใช้ความมืด หลอกล่อให้ ทาโร่เข้าไปตกอยู่ในความมืดแล้วก็ความมืดก็ผนึกกับทาโร่ไว้แล้วลูกๆลูกและเพื่อนลูกๆก็มาช่วยและก็ช่วยสำเร็จอย่างง่ายดาย ไม่มีความยากอะไรเลยคือไม่เกินคาดเดาหนังเรื่องนี้ยาวแค่ชั่วโมงเศษชั่วโมง ถึงชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่โอว่ามันสั้นมาก แล้วเรื่องก็มีอยู่แค่นี้ตอนแรกว่าจะเปิดตัวพระเอกแต่ละคนแต่ละคนนะครับว่าโอ้โหมาอย่างเท่คนนี้มาเจอกับหัวหน้าของพระเอกคนนี้มาเจอกับเพื่อนพระเอกคนนี้มาเจอ ค่อยๆเจอทีละสองคนสองคนแล้วก็มาขอพลัง อุลตร้าคืนเพื่อที่จะแปลงร่างได้แล้วก็ช่วยกัน แล้วก็ทำสำเร็จแล้วก็จบ โทเรเกียก็ สลายไปแค่นั้น จบแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว พี่โอว่ามันเรื่องมันน้อยไปหน่อยเรื่องมันสั้นไปหน่อยแล้วเรื่องมันเดาง่ายมากไปหน่อยแต่ความดีของมันก็ยังมีความดีของมันก็คือ นักแสดง ที่มาแสดงในเรื่องนี้แต่ละคนเนี่ย หน้าตาดีมาก <laughs> ครับหน้าตาดีชวนจิ้นมากพี่โอชอบอะไรนะอุลตร้าแมนกางเกงในลอสโซ่ ชอบ ลอโซมากับบลูใช่ไหมแล้วก็ ชอบอีกหลายคนแหละแต่ตัวโปรดของพี่โอของเรื่องนี้ ก็คืออุลตร้าแมนทาโร่ซึ่งพี่โอเติบโตมาในยุคที่อุลตร้าแมนเพิ่งจะ ออกฉายในทีวีไอ้7ตัวแรกนะครับที่มีเจ้าพ่อเขาควายเจ้าแม่หูหมาแล้วก็มีโซฟีมีทาโร่เป็นลูกของเจ้าพ่ออุลตร้าไทกะเนี่ยรุ่นหลังและมาเป็นลูกของทาโร่อีกทีแต่ก็ไม่เห็นนะครับว่าภรรยาของทาโร่คือคนไหนพี่โอหรืออาจจะมองอาจจะข้ามไปในช่วงนั้นก็ได้แต่ตอนนี้ซึบุรยะจัดจำหน่ายอุลตร้าแมนได้เต็มที่แล้วเพราะฉะนั้น น้องๆรุ่นใหม่ๆก็จะได้สัมผัสอุลตร้าทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่อไปในอนาคตเราก็จะได้ ปะติดปะต่อเรื่องราวของอุลตร้าแมนตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันไปจนถึงอนาคตได้อย่างสบายโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องกฎหมายมาขัดทำให้เราขัดข้องอีกต่อไปนะครับทางฝั่งอเมริกาหรือฝั่งอังกฤษฝั่งฝรั่งเขาก็เตรียมพร้อมที่จะ fever ที่จะรับมือ กับความนิยมของอุลตร้าแมนเต็มที่แล้วแล้วพี่โอก็อยากให้ทุกคนดูอุลตร้าแมนในโรงภาพยนตร์นะครับตอนนี้รอบฉายโรงฉายน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยแหละเรื่องนี้มัน พี่โอว่ามันไม่เท่าไหร่เราได้เห็น มนุษย์ต่างดาวหรือเรื่องราวที่มันไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้มากเกินไปกว่าที่เราเห็นในซีรีส์ในทีวีเลยไอ้ตัวหมอดูที่มีอัณฑะอยู่ที่คางเนี่ยก็เหมือนตัวเดิมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าเดิมไอ้ตัวแมกมาหัวทองก็ ไม่มีบทบาทอะไรมากไปกว่าเดิมบทนิดเดียวด้วยซ้ำ แต่ละตัวแต่ละตัวคือเรื่องก็สั้นเวลาก็สั้นและแต่ละตัวออกมาตัวละนิดตัวละหน่อยมันก็เลยทำให้ไม่สะใจไม่จุใจนะครับและเราเองซึ่งผูกพันกับรุ่นพ่อ ก็มาแค่ทาโร่ตัวเดียว พี่โอก็ว่ามันก็ไม่พอเพียง ไม่เต็มอิ่มกับความรู้สึกไม่เหมือนตอนที่ดูคาเมนไรเดอร์อันนั้นขนาดนั้น มีแค่ GO กับ มีแค่ GO นะรุ่น GO มา แล้วก็กับเซโรวันแค่นั้นเองยังรู้สึกสนุกกว่านี้เลยพี่โอก็ขอให้ไทกะ อุลตร้าแมนไทกะ The Movie ได้แค่7คะแนนนะครับก็เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กับอุลตร้าแมนคือถ้าไม่รู้สึกดีมาก่อนหน้านี้คะแนนก็คงจะลดต่ำกว่านี้ ชอบให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวของสะสมสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันได้นะครับคุยกันทาง Messenger เพจใน Facebook ก็ได้ youtube.com/ok นิติเทพ facebook.com/ok นิติเทพและ facebook.com/ นิติเทพโอเค กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนนะครับก็ มาพบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งเป็นอย่างน้อยก็ได้ถ้าไม่เจอไลฟ์ใหม่ยังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้สำหรับคลิปนี้ใครมีปัญหาสงสัยใดๆก็คุยกับพี่โอเป็นการส่วนตัวหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพก็ได้นะครับในนี้มันมีแต่ อันนี้มีแจกนะครับ ติดต่อพี่โอได้โดยตรงเลย มีไม่ได้แจก figure นะ แจกแค่ handbill แจกใบปิดนะ ไม่ได้หมายความว่าแจกไอ้ตัวนี้พวกนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ไม่ได้โกหกเกินจริงนะครับ แจกแค่ใบนี้กระดาษนะครับ แล้วใครอยากได้ใครอยู่ต่างจังหวัดพี่โอไปส่งไม่ถึงต้องเสียค่าส่งด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเจอกันนัดกันตามโรงหนัง อันนี้ให้ฟรีได้ มีแต่ ในหนังเราตอนนี้สิ่งที่ดีเราจะได้เห็นไทกะ ไททัส และฟูมะออกมารวมพลังด้วยกัน จะเห็นปรากฏตัวพร้อมกันทั้ง 3 คนนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่ในซีรีส์เหมือนจะไม่มี แล้วก็จะเห็นอุลตร้าต่างๆ มารวมตัวกันประมาณ 8-9 ตัวอันนี้พูดไปแล้ว แล้วก็ จะเห็นไม่รู้ว่าเป็นจุดจบของโทเรเกียด้วยหรือเปล่านะ แต่สุดท้ายแล้ว End Credit จะทำให้เราได้ตื่นตาตื่นใจ เพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างไปถึงอุลตร้าแมนตอนใหม่ ซึ่งคนรุ่นพ่อขึ้นไปจะต้องสนุกแน่นอน และคิดว่าเรื่องหน้าตอนหน้า generation อะไรก็ไม่รู้ ชื่อตอนนะครับ จะต้องมีคนดูมากกว่านี้ เพราะจะต้องมีคนดูทั้งรุ่นเด็ก แล้วก็ทั้งรุ่นใหญ่สมัยที่อุลตร้าแมนยังตัวแดงล้วนๆ แต่ว่าอุลตร้ารุ่นปัจจุบันมันมีทั้งสีฟ้าสีทองสีเหลืองสีอะไรมั่วไปหมดครับ ก็สนุกครับพี่โอ ถือว่านี่เป็นหนังอุลตร้าแมนที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยดูในโรงภาพยนตร์มานับตั้งแต่ หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์เพราะว่าเคยดูในโรงภาพยนตร์แค่ 2 เรื่องเท่านั้น พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร